Good morning all time high อีกวันหนึ่งครับ สวัสดีวันที่ 11 เมษายน 2568 ครับ ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกาครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้กัน สำหรับเช้านี้ครับ ทองคำมีการยกตัวขึ้นไปครับ เนื่องจาก XAU มีการแข็งค่านะครับ หลังจากที่ทองคำมีการทำ all time high ไปเมื่อวานนะ เมื่อวานมีการยก all time high ไปนะครับ ยกเกิน 3167 ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ ยกตัวขึ้นไปอีก 5,200 จุดครับ 5,200 จุดจาก all time high เมื่อวานนะครับ all time high เมื่อวาน เพราะนั้นครับทองคำตอนนี้อย่างที่บอกไว้นะครับ ทองคำเป็นขา buy นะครับ ขา buy ซึ่งการขึ้นของทองคำรอบนี้นะครับ เนื่องด้วยจากสถานการณ์ของภาษี ที่ทางประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการขึ้นกำแพงภาษีกับประเทศคู่ค้าต่างๆ แล้วเมื่อวานครับ เมื่อวานมีการประกาศ Core PCI นะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคภาคพื้นฐาน ตัวเลขออกมาเป็นสีแดงไม่ส่งผลทำให้ความน่าเชื่อถือของ US ดอลลาร์มีการ อ่อนค่านะครับ ก็เลยส่งผลให้ทองคำมีการยกตัวขึ้นไปทำ all time high ในช่วง ค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ มีการยกตัวขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไป all time high กันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นนะครับ เช้านี้ XAU ก็ยังแข็งค่าอยู่นะครับ กรอบของ Pivot วันนี้ครับ บอกว่าทองคำมีโอกาสขึ้นไปถึง 3246 ซึ่งเช้านี้ก็ถือว่ามีการยกตัวขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ ก็ภาวนาว่า มีการลดลงมาปรับฐานกันบ้างนะสำหรับ all time high ฝั่งขา sell ครับ ส่วน วันนี้นะครับข่าวที่มีผลกับทองคำในช่วงค่ำ มีการประกาศเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงค่ำเวลา 1 ทุ่มครึ่ง วันนี้มีการประกาศ Core PPI ครับ PPI ก็คือดัชนีผู้ผลิตภาคพื้นฐาน นะครับตอน 1 ทุ่มครึ่ง เพราะนั้นถ้าวันนี้ตัวเลขออกมานะครับ เป็นตัวเลขที่ สูงขึ้น ก็มีโอกาสทำให้ทองคำมีโอกาสย่อตัวลงมาได้บ้าง เช่นเดียวกันนะครับ แนวรับสำคัญของทองคำนะครับ วันนี้นะจากตัวเลขเดิม 0.0 นะครับ 0.0 ถ้าเป็นไปตามตัวเลขคาดการณ์ 0.2 ดีขึ้นนะครับ ก็ส่งผลดีกับทองคำต้องไปลุ้นกันตอนทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าเขาลดตัวลงมานะครับ ราคาที่เป็น gap ที่ทิ้งไว้ก็จะอยู่โซนนี้ครับ โซนแรกนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมง ก็คือประมาณ 3152 3152 นะครับ ต่อไปถ้าเขาสามารถยืนลงมาต่ำกว่า 3152 3154 ได้ ก็จะมา test อีกรอบหนึ่งที่ประมาณราคา โซนนี้เลยครับ3109 นะครับ แล้วก็ 3069 นะครับ แต่ต้องรอราคาพฤติกรรมของราคาทองคำต้องย่อต่ำกว่าราคาเปิดของเช้านี้ให้ได้ก่อน นะครับ เพราะว่ามีการยกตัวขึ้นไปค่อนข้างสูง นะครับ ทองคำอาจจะลงมา test แล้วยกตัว test แล้วยกตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำ high สูงกว่า high เดิมนี้ มีโอกาสย่อตัวนะครับ ต้องลุ้นว่าถ้าย่อตัวแล้วทะลุยืนต่ำกว่า 3134 ได้ ก็ขึ้นมา test 3134 แล้วลงอย่างนี้ต่อ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขา ลงมา test ที่ประมาณ 3152 แล้วยกตัวขึ้นไปเลย high ที่สูงกว่าก็มีโอกาสขึ้นต่อ ซึ่งกรอบขาขึ้นใน Pivot ก็ได้บอกว่าราคามีโอกาสที่จะไป test ที่ 3246 ซึ่งเป็นราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูง แต่มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ขา sell ต้องลุ้นให้ลงมาทดสอบที่ 3152 ให้ได้ก่อน ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ เพราะว่าการลดตัวลงมารอบนี้ก็ประมาณ 6,300 จุดนะครับ เป็นราคาที่มีการแรลลี่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทิ้งราคาไว้ ช่วงนี้ ต้องบอกว่าทองคำมีการวิ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยวิ่ง 10,000 จุด 10,000 จุดนะครับ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของการวิ่งต่อวันเลยนะครับ เมื่อวานก็ประมาณ 10,000 จุด ประมาณ 10,000 จุด เช่นเดียวกันจากราคาโลเดิมนะครับ ขึ้นไป นะครับไฮที่ทิ้งไว้ แล้วก็เช้านี้ก็ยกตัวขึ้นไป 14,000 จุด แค่ 2 วัน วันนี้เป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์ด้วย เพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังนะครับ บริหารการจัดการออเดอร์ของท่าน แล้วก็บริหารพอร์ตให้ดีๆนะครับถ้าวันนี้มีโอกาสปิดออเดอร์ได้เคลียร์ออเดอร์ได้นะครับ ก็ถือว่า เสาร์อาทิตย์จะได้ไม่ต้องมีกังวลนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีการติด sell นะครับ เพราะว่า ขึ้นไป all time high หลายคนก็ไม่กล้าที่ออกออเดอร์ buy นะครับ แต่ทองคำไม่มีจุดสูงสุดนะ ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีคำว่าสูงสุดหรือต่ำสุดในราคาของกราฟ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับทองคำก็ยัง ขาหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีโอกาสย่อตัวจะย่อตัวลงมาลึกแค่ไหน ก็ต้องดูตามโซนนะครับ อย่าซอยออเดอร์นะครับในโซนย่อยๆ ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นไป ในสัปดาห์นี้นะครับ ดูการวิ่งสัปดาห์นี้ก่อน สุดยอดมากๆเลยนะฮะสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปเนี่ย 26,536 จุด 26,000 จุด ในรอบสัปดาห์เดียว ในรอบสัปดาห์เดียวนะฮะ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นความผันผวนของการเทรดในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง สิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจของการเทรดก็คือ Money Management นะฮะ ส่วน UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับ เรามีระบบ CSM นะครับ Currency Strength Meter ที่เป็นตัวชี้วัดการแข็งค่าอ่อนค่าทำให้เกิดการวิเคราะห์การเข้าออกของออเดอร์ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้กับเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มี indicator ที่บ่งบอกถึงแรงนะครับในการขึ้นลงของราคาในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งครับ ต่อไปเรามาดูกันบ้างครับนะ เรามาดูเรื่องของ คู่สกุลเงิน คู่สกุลเงินในเช้านี้ครับ XAU ขึ้นไปนะครับ USD อ่อนค่าต่ำสุดเลยนะครับ ส่งผลดันให้ทองคำมีโอกาสยกตัวขึ้นไปอย่างที่บอกไว้ ส่วนคู่สกุลเงินก็คือ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับยังมีการแข็งค่านะครับ จากเมื่อวานที่มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ ก็เช้านี้ก็เข้าโหมดเป็น sideway เข้าโหมดเป็น sideway นะครับ มีทั้งแข็ง มีทั้งอ่อนในบางคู่สกุลเงินครับ แคนาดามีการลดตัวลงมาครับ ฟรังก์สวิสมีการอ่อนค่าลงมาในเช้านี้นะฮะ EUR มีการแข็งค่าขึ้นมาบ้างครับ ขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ sideway up กันบ้างแล้วนะครับ GBP ยังคงอ่อนค่านะฮะ GBP ยังคงอ่อนค่า ความเชื่อมั่นของ สกุลเงิน GBP ยังลดลงนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า GBP และ EUR ก็มีการวิ่งห่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วน JPY นะครับ JPY ก็มีการพักตัวในช่วงเช้านี้ครับ เรามาดูการประกาศข่าวของทางสกุลเงินกันบ้าง เช้านี้มีทางนิวซีแลนด์นะครับ มีการประกาศ Core PMI มี PMI ขึ้นมานะครับ GBP ต้องไปลุ้นในช่วงบ่ายโมงนะครับ จะมีการประกาศ GDP ต่อเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็มีเรื่องของดัชนีการผลิตอุตสาหกรรม ในเดือนกุมภาพันธ์กันด้วยครับ บ่ายโมง ส่วนยูโรครับยูโรคุณลากาศนะครับมีการแถลงการของคุณลากาศช่วงประมาณ4โมงนะครับ4โมงเย็นเกือบ5โมงเย็นนะครับ 16:45 น.แล้วก็มี รัฐมนตรีคลังของทางยูโรมีการร่วมประชุมด้วยตอน5โมงเย็นนะครับ ส่วนสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับวันนี้ Core PPI จะสามารถช่วยให้มีการกดดันราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบ้างไหมต้องไปลุ้นกันในช่วงค่ำ 1 ทุ่มครึ่งครับ ก็ โดยภาพรวมโดยส่วนใหญ่นะครับก็เราจะเห็นว่าเทรนด์นะครับเทรนด์ในช่วงเช้าในช่วงนี้ก็มีการ ชัดเจนของเทรนด์มากขึ้นนะครับเช้านี้ นิวซีแลนด์ US ดอลลาร์นะส่วนใหญ่ US ดอลลาร์ก็จะ peak นิดนึงนะครับเพราะว่ามีการอ่อนค่าลงมามากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็มีเรื่องของงบดุลด้วยนะครับส่งผลให้ไม่ออกมาเป็นผลดีของทองคำ ก็ระมัดระวังครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับท่านใดสนใจเรื่องของการใช้ UnicornDashboard และ UnicornPanel ก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเรามีคลิปนะครับในการเรียนรู้แล้วก็มีเครื่องมือให้ใช้งานด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจแล้วก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ